อาวิองส์พลิกโฉมวงการความงามและสุขภาพ คืนคุณค่าคอลลาเจนให้ร่างกาย ด้วย Aviance collagen matrix คอลลาเจนบริสุทธิ์ 100% จากประเทศฝรั่งเศสและญี่ปุ่น ที่มีขนาด 280-2,000 ดาลตัน เป็นโมเลกุลขนาดเล็กที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ ผ่านขั้นตอนการผลิตคุณภาพสูงตามมาตรฐานสากลที่ทันสมัย ถูกสุขลักษณะ มั่นใจได้กับผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับสากล และยกระดับการดูแลความงามและสุขภาพ ด้วยบทพิสูจน์จากผู้ใช้จริง รู้สึกว่าผิวหน้าชุ่มชื่น นุ่มนวล และดูแน่นกระชับ รูขุมขนแลดูเล็กลง ริ้วรอยดูลดเลือนลง และผิวกายแลดูเรียบเนียนขึ้น พร้อมแตกต่างด้วยส่วนผสมที่ได้รับการวิจัยแล้วได้ผลว่าช่วยให้กลุ่มอาสาสมัครผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม รู้สึกปวดข้อกระดูกน้อยลง และลดการเสื่อมสลายของมวลกระดูก Aviance collagen matrix